เมืองเลลูอิส ชานกรุงปารีส ไม่ใช่สถานที่สำหรับความฝันที่สวยงาม มันคือป่าคอนกรีตที่ถูกสร้างขึ้นอย่างเร่งรีบ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ตึกสูงสีเทาทะมึน เรียงรายเหมือนกำแพงคุกที่ขังผู้คนไว้กับความจริงที่โหดร้าย ท่ามกลางความหนาวเหน็บและแสงไฟสลัว เด็กชายร่างผอมสูงคนหนึ่งกำลังเตะลูกฟุตบอลอัดกำแพง ปั้ง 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 เสียงนั้นดังก้องเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจที่เต้นรัวด้วยความกลัวและความกดดัน เทียรี่ อองรีไม่ได้เล่นฟุตบอลเพราะความสนุกเพียงอย่างเดียว แต่เขาเล่นเพื่อหนีความยากจนและเล่นเพื่อเขาคนนั้น พ่อของเขา อองตวน อองรี ชายชาวกวาเดลูปผู้เข้มงวด มักจะยืนกอดอก ดูเขาด้วยสายตาที่ไม่เคยพอใจ แกยังเร็วไม่พอเทียรี่ คำพูดนั้นเหมือนแส้ที่ฟาดลงบนหลังเด็กชายทุกครั้งที่เขาแตะบอลพลาด สำหรับเทียรี่ ฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมกีฬา แต่มันคือการต่อสู้เพื่อความอยู่รอด เพื่อการยอมรับ และเพื่อหลุดพ้นจากเงาของตึกคอนกรีตเหล่านี้ เขาเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พอเสมอ แม้ในวันที่เขาฉายแสงที่แคมป์ฝึกซ้อมแคลฟองแตง ความเปราะบางในจิตใจก็ยังเกาะกินเขา มันคือเชื้อไฟแห่งความดราม่าที่กำลังปะทุอยู่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โลกดูเหมือนจะพังทลายลงสำหรับเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ผู้มีเหรียญทองแชมป์โลกห้อยคออยู่ ตูริน เมืองอุตสาหกรรมทางตอนเหนือของอิตาลี ไม่มีความอบอุ่นเหมือนแสงแดดที่โมนาโก หรือความโรแมนติกแบบปารีส มันปกคลุมด้วยหมอกควันสีเทาและความเยือกเย็น เช่นเดียวกับชะตากรรมของเทียรี่ อองรี ภายใต้สีเสื้อลายทางขาวดำของม้าลายยูเวนตุส การย้ายตัวด้วยค่าตัวสถิติสโมสรฟุตบอลฝรั่งเศสในเวลานั้น ควรจะเป็นบันไดทองสู่ดวงดาว แต่กลับกลายเป็นกรงขังที่ทำจากเหล็กกล้าแห่งแท็กติก คาเตนักโซ ในสนามสตาดิโอเดลเลอัลปิที่กว้างใหญ่และหนาวเหน็บ อองรีไม่ได้ถูกส่งลงไปเพื่อล่าตาข่าย แต่เขาถูกสั่งให้ไปยืนโดดเดี่ยวอยู่ริมเส้นทางฝั่งซ้าย หน้าที่ของเขาไม่ใช่การใช้สปีดต้นฉีกหนีกองหลังเพื่อไปยิงประตู แต่คือการไล่บอลและเล่นเกมรับ ถอยลงมาเทียรี่ ถอยลงมา เสียงตะโกนสั่งการข้างสนามดังก้อง แข่งกับเสียงโห่ของแฟนบอล ทุกครั้งที่เขาได้บอล เขาจะพบกับกำแพงมนุษย์ กองหลังอิตาเลียนที่ขึ้นชื่อว่าเขี้ยวลากดินที่สุดในโลก พวกเขาไม่เปิดพื้นที่ให้หายใจ เข้าบอลหนักหน่วง แม่นยำ และไร้ความปราณี อองรีพยายามใช้ลีลาที่เขาถนัด พยายามโยกหลอก แต่ในเสี้ยววินาที ขาของคู่แข่งก็แหย่เข้ามาสกัดบอลไปอย่างง่ายดาย เขาดูหลงทาง สับสน เหมือนศิลปินที่ถูกบังคับให้ทำงานแบกหาม เขาเป็นนกอินทรีที่ถูกจับใส่กรงขัง และถูกมัดปีกไม่ให้บิน สื่ออิตาลีเริ่มลงดาบอย่างเยือกเย็น พาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ ลากาสเตตาเดโลสปอร์ต กรีดแทงใจดำ สินค้าแบรนด์เนมที่ใช้งานไม่ได้จริง เด็กคนนี้มีดีแค่ฝีเท้าจัดจ้าน วิ่งเร็วเหมือนลมกด แต่ไร้สัญชาตญาณเพชฌฆาตหน้าปากประตู หลังจบเกมที่น่าผิดหวังอีกนัด ห้องพักนักกีฬาของยูเวนตุสเงียบสงัด จนได้ยินเสียงลมหายใจ อองรีนั่งก้มหน้าอยู่ตรงมุมห้อง เหงื่อผสมน้ำตาแห่งความคับแค้น ไหลซึมลงสู่พื้น เขามองดูรองเท้าสตั๊ดคู่ใจที่วันนี้ดูไร้ค่า ความเงียบนั้นเปิดโอกาสให้เสียงในอดีตดังขึ้นในหัวของเขา เสียงของพ่อ อ่องตรวนอองลี ชายผู้ผลักดันเขาอย่างบ้าคลั่งตั้งแต่เด็ก ภาพความทรงจำย้อนกลับไป ตอนที่พ่อขับรถพาเขาตระเวนแข่งทั่วฝรั่งเศส ตอนที่พ่อตะคอกใส่เมื่อเขายิงพลาด ตอนที่พ่อบอกว่า แกยังเร็วไม่พอเทียรี่ ความรู้สึกของ Imposter Syndrome หรืออาการคิดว่าตัวเองไม่เก่งจริง เริ่มเกาะกินหัวใจของเขา แชมป์โลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด อาจเป็นแค่โชคช่วย หรือจริงๆแล้ว เขาเป็นได้แค่นักเตะธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่กำลังจะหมดอนาคตในวัยเพียง ยี่สิบ ต้นๆ นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่ อองลีพึมพำกับตัวเองด้วยความสิ้นหวัง เขาคิดถึงการย้ายกลับฝรั่งเศส คิดถึงการหนีไปให้พ้นจากนรกแท็กติกแห่งนี้ แต่แล้วในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ปลายสายไม่ใช่เอเย่นต์หน้าเลือด หรือนักข่าวที่หิวกระหาย แต่เป็นเสียงภาษาฝรั่งเศสที่นุ่มนวล สุขุม และเปี่ยมไปด้วยปัญญา เสียงของชายที่เคยเห็นเขาตั้งแต่ยังเป็นดาวรุ่งที่โมนาโก อาแซงแวงเกอร์ เทียรี่ ผมได้ยินว่าคุณไม่มีความสุข แวงเกอร์เอ่ยขึ้นโดยไม่ต้องเกริ่นนำ บอส ผมเล่นไม่ออก พวกเขาให้ผมเล่นปีก ผมต้องไล่บอล ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นใครในสนามอีกแล้ว อองลีระบายความในใจ แวงเกอร์เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดประโยคที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลไปตลอดกาล ฟังนะเทียรี่ ยูเวนตุสมองเห็นคุณเป็นปีก พวกเขาทำเสียของ แต่ผมมองเห็นสิ่งที่ต่างออกไป ผมมองเห็นคุณเป็นกองหน้า กองหน้าเลยครับ แต่ผม ใช่เทียรี่ กองหน้าตัวเป้า ที่จะใช้ความเร็ว ฉีกแนวรับ และใช้ความเยือกเย็นจบสกอร์ ผมเห็นสิ่งที่คุณยังมองไม่เห็นในตัวเอง มาหาผมที่ลอนดอน ผมจะทำให้คุณเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลก วินาทีนั้น ประกายไฟในดวงตาที่มอดดับไปของเทียรี่ อองรี ได้ถูกจุดขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยความมั่นใจ แต่ด้วยความหวังว่าจะมีใครสักคนที่เข้าใจตัวตนที่แท้จริงของเขา เครื่องบินลอนดอนกำลังรออยู่ และตำนานบทใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ลอนดอนต้อนรับเขาด้วยสายฝนที่โปรยปรายไม่ขาดสาย แต่มันกลับให้ความรู้สึกชุ่มฉ่ำต่างจากความหนาวเหน็บที่ตูริน เมื่อเท้าของเทียรี่สัมผัสพื้นหญ้าของสนามเฮวิลี่ เขาถึงกับขนลุกซู่ มันไม่ใช่สนามยักษ์ใหญ่โอ่อ่าแบบสนามกีฬาโอลิมปิก แต่มันคืองานศิลปะสไตล์อาร์ตเดโคที่มีความขลังในทุกตารางนิ้ว กลิ่นหญ้าตัดใหม่ผสมกับกลิ่นอัฒจันทร์ไม้เก่าแก่ และห้องโถงหินอ่อน อันเลื่องชื่อ ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าสู่มหาวิหารมากกว่าสนามฟุตบอล ที่นี่แฟนบอลนั่งติดขอบสนามจนแทบจะได้ยินเสียงลมหายใจของนักเตะ แต่มันคือความใกล้ชิดที่น่าอบอุ่น แต่ในขณะเดียวกันมันก็น่าสะพรึงกลัวหากคุณทำพลาด ความฝันที่จะเริ่มต้นใหม่กลับกลายเป็นฝันร้ายที่ซ้ำรอยเดิม ฟุตบอลอังกฤษรวดเร็ว รุนแรง และไม่ปราณีปราศัย กองหลังร่างยักษ์พร้อมจะพุ่งเข้าใส่ด้วยพละกำลังมหาศาล ทุกครั้งที่เทียรี่ได้บอล เขาแทบไม่มีเวลาคิด ผ่านไปหนึ่งเกม สองเกม จนถึงเกมที่เจ็ดและเกมที่แปด สกอร์บอร์ดของเขายังคงเป็นเลขศูนย์ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นในหมู่แฟนบอลเดอะกันเนอร์ส พวกเขาเริ่มเอาเทียรี่ อองรีไปเปรียบเทียบกับนิโคล่า อเนลกากองหน้าคนเก่าที่เพิ่งย้ายออกไป หมอนี่มันของปลอม วิ่งเร็วอย่างเดียวแต่ยิงนกตกปลา สื่อมวลชนอังกฤษที่ขึ้นชื่อเรื่องความปากจัด รุมถึงเขาเหมือนฝูงแร้ง พาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์กรีดลึกลงไปในใจเขา อาร์เซนอลเอาเงิน สิบเอ็ด ล้านปอนด์ไปละลายแม่น้ำ แวงเกอร์ตาถั่ว ซื้อปีกดาดๆมายืนหน้าเป้า ความมั่นใจของเทียรี่พังทลาย เขาเริ่มกลัวการจับบอล เขาเริ่มจ่ายบอลคืนหลัง แทนที่จะเลี้ยงลุย เขาเริ่มหลบตาเพื่อนร่วมทีมอย่างแพทริกเวียร่าและเดนิสเบิร์กแคมป์ ในบ่ายวันหนึ่งที่อึมครึม เทียรี่ตัดสินใจเดินไปเคาะประตูห้องทำงานของอาร์แซงแวงเกอร์ บอส เทียรี่เอ่ยด้วยเสียงที่สั่นเครือ แววตาเต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ ผมทำไม่ได้ ให้ผมกลับไปเล่นปีกเถอะ หรือไม่ก็ drop ผมซะ ผมลืมไปแล้วว่าการยิงประตูมันทำได้ยังไง เวนเกอร์วางปากกาลง เขาถอดแว่นตาออก และมองลึกเข้าไปในดวงตาของเด็กหนุ่ม บรรยากาศในห้องเงียบสงบ ต่างจากความวุ่นวายภายนอก เทียรี่ ฟังผมนะ เวนเกอร์พูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่หนักแน่น ปัญหาของคุณไม่ได้อยู่ที่เท้า แต่อยู่ที่หัวใจ คุณแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า คุณกังวลว่าจะทำให้ผมผิดหวัง จะทำให้พ่อผิดหวัง จะทำให้แฟนบอลผิดหวัง เวนเกอร์ลุกขึ้น เดินมาจับไหล่เขา เลิกคิดมาก เลิกพยายามพิสูจน์ตัวเองกับคนอื่น จงเล่นเพื่อความสนุก ปล่อยสัญชาตญาณของนายออกมา นายไม่ใช่แค่คนวิ่งเร็ว นายคือเสือ ที่แค่ลืมวิธีคำรามเท่านั้น จงเชื่อในสิ่งที่ผมเห็น เพราะผมเห็นคุณคือราชา คำพูดนั้นวนเวียนอยู่ในหัวของเขา จนถึงเกมเยือนเซาท์แฮมป์ตันที่สนามเดอะเดล สนามเล็กๆที่แออัดยัดเยียด นาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ท่ามกลางสายฝนที่เทลงมา สกอร์ยังเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ ความกดดันถาโถมถึงขีดสุด โทนี่ อดัม กัปตันทีม จ่ายบอลยัดมาให้เทียรี่ที่ยืนหันหลังให้ประตู ตรงกรอบเขตโทษฝั่งซ้าย พื้นที่สังหารที่ยังไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นตำนาน วินาทีนั้น โลกหยุดหมุน เทียรี่ไม่คิดอะไรอีกแล้ว ร่างกายของเขาขยับไปเองตามสัญชาตญาณดิบ เขาแตะบอลแรกเพื่อแต่งจังหวะ พลิกตัวหนีกองหลังเซาท์แฮมป์ตันที่พุ่งเข้ามา แล้วตวัดยิงด้วยเท้าขวา ลูกบอลพุ่งออกจากเท้าเป็นวิถีโค้งสวยงาม ผ่านมือผู้รักษาประตู เสียบหน้าต่างเสาไกลไปอย่างหมดจด ตุงตาข่าย ความเงียบเข้าปกคลุมสนามชั่ววินาทีเดียว ก่อนที่เสียงเฮของแฟนบอลอาร์เซนอลจะระเบิดออกมา เทียรี่ไม่วิ่งดีใจแบบบ้าคลั่ง เขายืนนิ่ง หลับตา สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด ปล่อยให้สายฝนชำระล้างความกลัว ความกดดัน และคำดูถูกทั้งหมดให้ไหลออกไปจากร่างกาย โซ่ตรวนที่ล่ามเขาไว้ตั้งแต่เด็กได้ขาดสะบั้นลงแล้ว เด็กหนุ่มขี้อาย ได้ตายไปในวินาทีนั้นเอง และเพชฌฆาตหน้าหยกผู้จะกลายเป็นฝันร้ายของกองหลังทั่วโลกได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว จากเด็กหนุ่มขี้อาย เทียรี่ อองรี กลายร่างเป็นปีศาจสีแดงเพลิง เขาไม่ได้แค่ยิงประตู แต่เขาสร้างศิลปะบนพื้นหญ้า สปีดต้นที่ฉีกกองหลังเหมือนกระดาษ การแปบอลด้วยข้างเท้าด้านในที่แม่นยำ ราวกับจับวาง และความเยือกเย็นที่ทำให้ผู้รักษาประตูตัวสั่น ไฮบิวรี่กลายเป็นสวนหลังบ้านของเขา พฤศจิกายนปี สองพันสอง เกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ เทียรี่รับบอลจากแดนตัวเอง เขาวิ่ง วิ่งผ่านผู้เล่นสเปอร์คนแล้วคนเล่า ระยะทาง เจ็ดสิบ หลา ไม่มีใครหยุดเขาได้ ก่อนจะจบสกอร์อย่างเลือดเย็น และสไลด์เข่าไปบนหญ้าหน้าแฟนบอลทีมเยือน ภาพนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ เขาไม่ใช่แค่ผู้เล่น แต่เขาคือผู้นำทางจิตวิญญาณ เขาหยิ่งทะนง ไม่ใช่ความก้าวร้าว แต่มันคือความมั่นใจที่บอกว่า ส่งบอลมาให้ฉัน แล้วฉันจะพาพวกนายไปสู่ชัยชนะ ฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ คือจุดสูงสุดที่ไม่มีใครเทียบได้ ความไร้พ่าย อาร์เซนอลไม่แพ้ใครเลยทั้งฤดูกาล และเทียรี่คือหัวหอกที่แหลมคมที่สุด เขาพาบอลหลบกองหลังลิเวอร์พูลจนล้มระเนระนาด เขาทำให้กองหลังระดับโลกดูเหมือนเด็กหัดเดิน ในวันที่ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกสีทอง เทียรี่มองขึ้นไปบนอัฒจันทร์ เขาไม่ได้มองหาพ่อเพื่อขอการยอมรับอีกต่อไป แต่เขามองไปที่แฟนบอล ผู้คนที่ศรัทธาในตัวเขา เขาค้นพบแล้วว่าเขาดีพอ และเขาเป็นที่สุด และแล้ว เดือนมิถุนายนปี สองพันเจ็ด ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกลา แต่การเลิกลาครั้งนี้เจ็บปวดกว่าครั้งไหนๆ การตัดสินใจย้ายออกจากอาร์เซนอลไปสู่บาร์เซโลนาไม่ใช่เรื่องของเงินตราหรือความไม่ภักดี แต่มันคือความเจ็บปวดที่งดงามของนักล่าฝัน เทียรี่รู้ดีว่าเวลาของเขาเหลือน้อยเต็มที และถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ยังขาดหายไปในชีวิต เขาจากไปพร้อมน้ำตา ทิ้งความทรงจำไว้ที่ลอนดอนเหนือ และแม้เขาจะประสบความสำเร็จคว้าทุกแชมป์ที่สเปน แต่ลึกๆในแววตาของเขา แฟนบอลทุกคนรู้ดีว่าหัวใจของเขาไม่ได้อยู่ที่แคมป์นู แต่อยู่ที่นี่กับปืนใหญ่ มกราคมปี สองพันสิบสอง ห้าปีผ่านไป โลกหมุนไปข้างหน้า แต่อดีตกำลังหวนคืน อาร์เซนอลกำลังประสบวิกฤตขาดแคลนกองหน้า และราชาองค์เก่าในวัย สามสิบสี่ ปี ที่กำลังค้าแข้งอยู่ในอเมริกา ตัดสินใจกลับมาช่วยทีมรักในสัญญายืมตัวระยะสั้น เพียง สอง เดือน เทียรี่ อองรี กลับมาในสภาพที่เปลี่ยนไป เขาไว้หนวดเคราครึ้ม ร่างกายไม่ได้ปราดเปรียวดังสายฟ้าเหมือนวันวาน หน้าสนามเอมิเรตส์สเตเดียม มีรูปปั้นทองสำริดของเขาตั้งตระหง่านอยู่แล้ว มันเป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาด ราวกับตำนานที่มีชีวิต เดินลงมา เดินดินร่วมกับมนุษย์อีกครั้ง วันที่ เก้า มกราคม ปี สองพันสิบสอง บรรยากาศในสนามเอมิเรตส์เต็มไปด้วยความคาดหวัง และคนสงสัยนาทีที่ หกสิบแปด ป้ายเปลี่ยนตัวชูขึ้นเบอร์ สิบสอง ไม่ใช่เบอร์ สิบสี่ ดังเดิม เทียรี่ อองรี วิ่งลงสู่สนาม เสียงปรบมือดังกึกก้อง เพื่อต้อนรับฮีโร่กลับบ้าน แต่ลึกๆ หลายคนกลัว กลัวว่าเขาจะทำลายภาพจำอันยิ่งใหญ่ของตัวเอง หากเขาเล่นไม่ได้ดังเดิม นาทีที่ เจ็ดสิบแปด นาทีที่หยุดเวลาไว้ เกมตึงเครียดเสมอกันอยู่ ศูนย์ต่อศูนย์ อเล็กซง กองกลางอาร์เซนอล ได้บอลหน้ากรอบเขตโทษ เขาเหลือบเห็นช่องว่างเพียงน้อยนิด ช่องว่างที่คนรู้ใจเท่านั้นจะมองเห็น ซงจ่ายบอลทะลุช่องผ่านกองหลังลีด เทียรี่ อองรี วิ่งสอดขึ้นมา เขาไม่ได้ใช้ความเร็วบ้าคลั่งเหมือนวัยหนุ่ม แต่เขาใช้ความเก๋าในการหาตำแหน่งสัมผัสแรก เขาจับบอลด้วยเท้าขวา บอลเชื่องเท้าเหมือนมีแม่เหล็กดูด วินาทีนั้น โลกทั้งใบหยุดหมุน แฟนบอล หกหมื่น คน ในสนามกลั้นหายใจโดยไม่รู้ตัว กองหลังลีดพยายามพุ่งเข้ามาบล็อก ผู้รักษาประตูพยายามออกมาปิดมุม เทียรี่ อองรีเอียงตัว เปิดหน้าเท้าขวา ร่างกายของเขาขยับไปตามความทรงจำของกล้ามเนื้อ ที่ทำซ้ำมาเป็นนับพันครั้ง เขาบรรจงแปบอลเสียบเสาไกล มุมเดิม ท่าเดิม น้ำหนักเดิม โกล การระเบิดอารมณ์ เสียงที่ระเบิดออกมาจากอัฒจันทร์ ไม่ใช่แค่เสียงเฮ แต่มันคือเสียงคำรามของความรัก ความคิดถึง และความศรัทธา แฟนบอลบางคนกุมหัว บางคนร้องไห้ออกมาไม่อายใคร เทียรี่ อองรี ไม่ได้เก๊กหน้าขรึม ไม่ได้สไลด์เข่าด้วยความหยิ่งผยอง เหมือนตอนหนุ่มๆ เขาวิ่ง วิ่ง ด้วยใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้ม กว้างที่สุดเท่าที่เคยเห็น เขากางแขนออก แล้ววิ่งตรงไปที่ซุ้มม้านั่งสำรอง เขากระโดดกอดอาร์แซงแวงเกอร์ อ้อมกอดนั้นมีความหมายมากกว่าล้านคำพูด มันคือคำขอบคุณจากลูกศิษย์ถึงอาจารย์ จากเด็กหลงทางถึงผู้ชี้ทางสว่าง แวงเกอร์กอดตอบพร้อมรอยยิ้มของพ่อที่ภูมิใจในตัวลูกชาย ในวินาทีนั้น เทียรี่ อองรี ตระหนักได้ถึงความจริงข้อหนึ่ง ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนแชมป์โลก หรือแชมป์ไร้พ่าย แต่มันคือการเติมเต็มช่องว่างในจิตใจที่เขาแบกรับมาตลอดชีวิต ตั้งแต่เด็กน้อยที่พ่อบอกว่าไม่ดีพอ ในสลัมปารีส วันนี้เขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว เขากลับมาในฐานะตำนาน และเขายิงประตูเพื่อให้รู้ว่าตำนานจะไม่มีวันตาย หน้าสนามเอมิเรตส์สเตเดียม ท่ามกลางกระแสธารของแฟนบอลที่หมุนเวียนผ่านไป ในแต่ละฤดูกาล มีสิ่งหนึ่งที่ยืนหยัดท้าทายกาลเวลา รูปปั้นทองสำริดของชายคนหนึ่งในท่วงท่าสไลด์เข่าอันเป็นเอกลักษณ์ใบหน้าเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและจิตวิญญาณของผู้ชนะ มันไม่ใช่อนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นเพียงเพื่อรำลึกถึงอดีตแต่มันคืออนุสรณ์สถานแห่งความเป็นอมตะ ที่คอยย้ำเตือนว่า ความยิ่งใหญ่เคยมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร เรื่องราวของเทียรี่ อองรีจึงไม่ใช่เพียงนิยายของนักฟุตบอลที่เก่งกาจเหนือมนุษย์ แต่เป็นบันทึกการเดินทางของมนุษย์คนหนึ่งที่กล้าเผชิญหน้ากับความไม่มั่นใจในตัวเองภายใต้ท่าทีที่ดูเย่อหยิ่งและมั่นคงภายในใจของเขากลับเต็มไปด้วยคำถามและความกดดันแต่เขาเลือกที่จะเปลี่ยนความกลัวเหล่านั้นให้เป็นเชื้อเพลิงเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลังขับเคลื่อนและที่สำคัญที่สุดเขาเปลี่ยนฟุตบอลให้กลายเป็นงานศิลปะ ทุกย่างก้าวของเขาในสนามไม่ใช่แค่การวิ่งไล่ล่าลูกฟุตบอล แต่มันคือการร่ายรำที่งดงามและดุดัน การจบสกอร์ของเขาไม่ใช่แค่การทำประตูแต่มันคือการตวัดพู่กันลงบนผืนผ้าใบสีเขียว สร้างสรรค์ความมหัศจรรย์ที่ทำให้ผู้ชมทั่วโลกต้องกลั้นหายใจ เมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบ บนรูปปั้นนั้นเงาของมันทอดยาว เสมือนบารมีที่ยังคงปกคลุมสโมสรแห่งนี้ เขาไม่ได้เป็นแค่ตำนานที่ถูกกล่าวขาน แต่เขาคือเดอะคิงตลอดกาลของอาร์เซนอล ผู้ซึ่งมอบช่วงเวลาที่ไร้พ่ายและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมจำนน ไว้เป็นมรดกแก่เดอะกันเนอร์สทุกคน สำหรับแมตช์ประทับใจของเทียรี่ อองรีกับแอดมินนะครับคิดว่าน่าจะเป็นวันที่อาร์เซนอลบุกไปชนะสเปอร์นั่นแหละครับ เทียรี่ อองรีแกเลี้ยงโหดมากเลี้ยงเลี้ยงไปยิงประตูแบบ เหมือนทำเป็นของกล้วยๆอย่างนั้นนะครับ ภาพมันยังติดตาผมอยู่ทุกวันนี้นะครับ เอาละครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับ เปิดมุมตำนานลูกหนังโลกสวัสดีครับ